ไอ้แม่บ้าเงียบปาก <laughs> ไอ้พี่อะไรด้วย <laughs> ในไอ้ไม่ต้องเงียบก็ได้พี่พี่ขอโทษแล้วแต่เลยโอเค ในเคสนี้นะ มันเป็นเกมแนว horror อ้าวอ้าวใจเย็นแมวเอ้ยแล้วก็มีเตแล้วก็เกมนี้เต็มไปด้วยเสียงน่ารำคาญแล้วก็ภาพที่
ฮะ
รวดเร็วออกทำให้เรากลัวจริงๆแล้วมันก็เป็นอย่างคนเป็นอย่างอยู่แล้วถ้าคุณดาวน์โหลดเกมนี้มาอย่าคิดว่ามันเป็นการเรียนรู้ที่ดีสำหรับเด็กหรืออะไรบางอย่าง
อ้าวเหรอ
และอย่าให้เด็กเล่นด้วยนะไม่ก็ถ้าเด็กก็เองชอบกับเกมนี้
เอ้ยฉันไม่เอาแล้ว
โอเคคุณโดนเตือนแล้วนะ อ่าเราจะไม่กลัวนะ
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
เล่น โลแล้ว เล่นเลยไป
That's me.
ซึ่งนะครับผมการเคสเกมตอนนี้เกมที่มีชื่อว่า Bandit Basic Inclusion in Learning พี่ต้องกระแดะเสียงด้วยไหมเนี่ยโอ้ย <laughs> เกมนี้เป็นเกมแนว Horror นะฮะอย่างอย่างที่เตือนไปตั้งแต่ คำเตือนแรกแล้วนะเกมนี้เป็นแนว Horror และผมทำการท้าคนในกลุ่มแล้วว่าให้เล่นเกมนี้ให้จบนะฮะเราอาจจะได้เห็นเกมนี้ในอีกช่องของ คนอื่นอีกนะฮะแล้วก็เราได้กลับมาสู่รากเหง้าของช่องนี้นั่นก็คือการเล่นเกมผีเกมแนวผีคือที่สุดของช่องนี้นะฮะถึงจะกลัวกูก็เล่นนะฮะโอเค ไม่อยากเสียเวลาเราไปกันเลยดีกว่า ไปสิ มันเนี่ยอ่ะ
Oh,
อ่ะ
hi.
โอ้สวัสดี
Welcome to my schoolhouse.
นี่คือโรงเรียนของฉันเองนะ ครับ เกมนี้ง่ายๆครับผมเราต้องการอ่า โน้ตบุ๊กที่ทำอ่าเหมือนแบบทำเลขแล้วให้ครบทั้งเจ็ดเล่มนะฮะ เฮ้ยมีกฎโรงเรียนด้วย คุณต้องอ่าทำตามกฎนะห้ามวิ่ง อะไรนะห้ามเข้าห้องห้องพักครูห้ามกินห้ามแดกน้ำแล้วก็ห้ามหนีจากการกักกัน แล้วก็ห้าม fourth wall break อ่า fourth wall break นี่มันเป็นศัพท์ในเกมนะฮะหมายถึงอ่าเกมที่พยายามทะลุมิติออกมาหาเรานะฮะถ้าให้พูดเปรียบเปยก็เกมอะไรนะ อ่าเกม ดุกี้ดุกี้ เอ๊ะโอเคใช่ไหมใช่ไหมมัน Break the Fourth Wall แล้วกันเป็นเกมแนว ค่อยๆเหมือนพยายามพูดกับเรานะฮะ เรามาทำเลขดีกว่า อุ้ย ติดเฮียอะไรเนี่ยอ๋อ เรามีสมุด
Now it's time for everybody's favorite subject, math. Answer the three questions correctly, and you might get something special.
โอ้ โอ้ย
Just type the correct answer into the empty box.
มันง่ายเกินไป Solve the match class วัน
Press the Enter key on your keyboard when you think you have the right answer.
อืม มีคำตอบที่ถูกก็ใส่มานะ
Problem one.
คำถามที่หนึ่ง
one
หนึ่ง
minus
ลบ
one
หนึ่ง
equals...
เท่ากับศูนย์
Great job!
แปดลบสามเท่ากับ
That's right! Problem two.
ห้า
Uh-huh, you got it. Problem three. Great job!
อืม
That's right!
ว้าวคุณเก่งจังเลย ก็ง่ายนี่ โอ้
You did great!
คุณทำได้ เก่งมาก
Come here and get your prize.
มานี่แล้วเอาเหรียญไปซะ
A shiny quarter. Just click on it with the left mouse button to pick it up.
โอเค
Then,
โอเคฮะ เราต้องไปเก็บ
when you find something you can use it on,
ให้จบนะฮะ แล้วมันจะเป็น
right-click on the object with the quarter.
เงียบปาก
That's how you use items, you know.
โอเคฮะ เราได้มันหนึ่งอันแล้วนะฮะ เรายังต้องการอีกสักหกอัน มันก็ง่าย มันก็ไม่น่ายาก ขอโทษนะ เวลาหมดแล้วล่ะ ดูเหมือนว่าไม่สามารถจะเอาวิชาอื่นมาเพิ่มได้ ไม่เป็นไรฮะ เรา
Now it's time for everybody's favorite.
โหเลขง่ายๆ
I can't believe it. You're incredible.
นี่รูปอะไรวะ
Problem two. Three minus eight
Bias awake
equals...
equals เชี่ยอะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ฉันจะกดมากขึ้นนะ ถ้านายยังมีปัญหาแบบนี้น่ะ อะไรอะทำไมเสียงเกมเงียบ เออใครตีอะไร ใครทำตัวตีอันนี้ เชี่ยอะไรเนี่ย เฮ้ย เล่นเพลย์เฮียอะไรไม่เล่น ไม่เล่น โอ้ fuck หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอ้เป็นเฮียเล่นเชี่ยอะไรเนี่ยอืมอะไรอะอะไรอะตรงนู้นอะไรอะสวัสดีครับ ไม่ได้เข้านะ เฮ้ยเราเจอห้องละรีบเข้าห้องดีกว่าเฮ้ยเหลือตั้งเยอะอะอะไรเนี่ย เลขกลุ่มมั่วอืมฉันได้ยินประตูที่นายเปิดทุกทุกทุกบานเลยนะหายละเฮ้ย เฮ้ย เสียงมันใกล้ขึ้นมาเรื่อยๆเว้ย Fuck Fuck shit man ไม่นะ ไอ้ที่ห้องอยู่ใกล้ๆนี่เอง เราเข้าไอ้เข้าเข้าได้ผมว่าโดนแดกแน่นอนต้องต้องรอก่อนโอ้ยมันใกล้ มันจี้ตูดว่ะนี่ก่อนนี่ก่อน Fuck this shit. You need the rest. คุณต้องพักชิบหายแล้วอือหืออือหือกูขอร้องละ ไม่เอาเฮียอ้าอ้าเฮีย เหี้ยอะไรวะเนี่ย
Basics in Education and Learning. That's me.
นี่กูต้องเริ่มใหม่ใช่ไหมเนี่ย
Hi.
เสือก
Welcome to my schoolhouse.
จ้า ถึงเหมือนว่าเราสามารถทำถ้าอยู่นิ่งมันก็เพิ่มนะเดี๋ยวนะต้องลองละ เราต้องหาทางหนีให้ได้ครับผมเราจะไม่ยอมแพ้
Now it's time for everybody's... You're doing fantastic.
สี่
Problem two. Great job. Good one.
เฉย อันนี้เราต้องไม่ให้พลาดนะฮะไม่งั้นเราคงไม่อยากมีปัญหาตอน แรกนะฮะ
You did great. Come here and get your prize.
โอเค
A shiny quarter.
เหรียญผมไม่รู้ทำอะไรแต่เก็บไว้ก่อน
Just click on
โอเคฮะเรามาที่สมุดสีฟ้า
it up. Then, when now it's time for everybody's fa- Uh-huh. You got it. Problem. Good one.
ไม่หรอกฉันครั้งนี้นายจะจับฉันไม่ได้ มาละ ชัดเลย อือหือ <coughs> มาแกมึง มา หนึ่งสอง สาม สี่ ห้าเรียบร้อย เราต้องหาทางหนี เราอ้อมมาทางนี้ก็ได้นะ โอเค ผมก็ไม่เจอไอ้ครูเฮียนั่นนะอ๋อเรายืนนิ่งๆมันเป็นการพักให้เราหายเหนื่อยได้ครับ โอ้ย ผมรู้แล้วว่าไอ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 คนเสื้อดำมันทำอะไร มันสงสัยเป็นไอ้หน้าคล้ายๆเหมือนแบบ ดูดูเรานะฮะผมว่าเราทำผิดกฎหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจถ้าทำผิดกฎจะเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวนะ อุ้ยเจอห้องละ แกทาติกูมั่ว มาเหอะ <coughs> แค่นี้กูไม่กลัว นังแปะเลย เฮ้ยเสียง อยากรู้ใครเป็นคนทำเสียงเกมนี้วะเฮีย อืม เฮ้ยเฮียเฮียอะไรเนี่ยถุงเท้าถุงเท้าเดินได้ มาแล้วฮะไอคนคุมเออคุมคุมกด วิ่งก่อนวิ่งก่อน ปืน เฮ้ยเราห่างใจ <coughs> ไอครูเวนนั่นอยู่ <coughs> เรามีสิทธิ์ชนะฮะเรา <coughs> แค่นี้ทำอะไรเราไม่ได้หรอกฮะ ฉันได้ยินประตูที่นายเปิดทุกบานเลยนะ มาเหอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เสียงมันใกล้แปลกๆ ไม่เอาไหนครูเชี่ย สงสัยมันอยู่ใกล้ๆแถวๆนี้แน่ๆเลย
No running in the halls.
อย่าวิ่งในฮอลล์นะ เอ๊ะ เอาว่ะเอาว่ะ เอาว่ะมาไกลว่ะ เฮ้ยอีกสองเฮีย โคตรโกงเลยเฮีย โอ้ยโกงสัตว์อ่ะ โอ้
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning. That's me.
สตีนเถอะ เฮ้ยมีประตูเอ้ย มีประตูดิ มีโทรศัพท์ตรงนู้นนะ ไปได้วะ โอ้โหไอ้เหี้ยนี่ก็ ไม่ไม่มึงจะมาเล่นตอนนี้ไม่ได้ ไอ้หนึ่ง สอง สาม สี่ กูพ้นไปแล้ว เอสเพพ่อมึงดิไอ้กูจะโดนเชี่ยทางตัน อะไรอะไรคือยี่สิบห้าเซน ไม่นะ ไม่นะ ครูครับ ผมขอโทษ ผมขอโทษ ครู ไอ้เราอะไรผมเลย ไม่ โอ้ อ้า อ้า ไอ้เหี้ยอะไรของมันวะเนี่ย โอ้ย
Welcome to
มา มึงมากูพร้อมแล้ว อะไร อะไรสลิปสลิปอะไร อะไรของมันเนี่ย เอาเอาเอาเฮียครูมาละ อย่านะ อะไรอะปลาเหรอเฮ้ย ตะกี้ปลาใช่ไหม อะไรของมันวะ มาฮะเรายังต้องไปต่อนะฮะ อืม โกรธก็ช่างมันใครสนมึงล่ะ ผมจะออกจากโรงเรียนนี้โรงเรียนหัวเอ้ย โอ้โห โอ้โห ผมไม่ได้วิ่งผมไม่ได้วิ่งไปไป อะไรผมไม่ได้วิ่ง จัดว่าแจมฮะจัดว่าแจมฮะ จับโอ้ยปลา ปลาถุงเท้านะกูยังไม่รู้เลยน่ะ ถุงเท้าวะ ถุงเท้าครับถุงเท้าซังอุ้ยหายเห็ดเค เกมนี้มันไม่ได้ทำให้ผมกลัวแต่เกมนี้มันทำให้ผมหลอนเนี่ยหลอนแดก ทำไงอะอุ้ย อุ้ย เลสเพย์พ่อไม่ ไม่หนึ่งสอง สาม สี่ ห้าไปไกลๆตีนกูเลย อะไรวะ โอ้ นี่ฮะเราเจอห้องละ สาม ศูนย์ควยเออ มาเหอะอีดอก แค่นี้มันจับผมไม่ได้เราได้เราได้สี่แล้วอ่ะมันมาแน่ๆว่ะ โอ้โห มาแบบนี้กูรู้เลย อะไรนี่คือบูลลี่ บูลลี่ เอ้ยห้องพวกนี้เรามาแล้วเนี่ย
Take your candy. No item.
เฮ้ย
What?
เฮ้ย
No item.
เฮ้ย
No item.
เฮ้ย
No pass.
ไม่ผ่านเสียอะไรกูผ่านไป ไม่ ไม่เฮียเฮียเออ สัตว์ได้ เจ็ดเค
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning. That's me.
ผมจะผ่านไหมวะเนี่ย ไอ้สันควายเฮ้ย อีกแล้ว เฮ้ย เฮ้ย สี่ สี่ ห้า วิ่ง
No running in the hall.
วิ่ง วิ่งแล้ว กูไม่อยู่แล้ว กูไม่อยู่แล้ว
Fifteen seconds.
อ้าว อ้าว
Detention for you.
เดี๋ยวฉันเฮีย อะไร
When will you learn?
ครูกักผมไม่ได้ ไม่ อย่าบอกพ่อแม่ผมนะว่าผมวิ่งอะ ไอ้บูลลี่ เฮีย
Thanks for the generous donation.
เฮ้ยเรารอดแล้วดิ โอ้โหหลังเลยยัดเข้หลังหลังเลย โอ้โห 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 เฮ้ย เฮ้ย อือหือมาไปแล้วลอกไอ้สองตัวน่ะ เฮ้ยเราจะคนถุงเท้า เราเจอมิสเตอร์ถุงเท้าด้วย สันแม่งไงเฮีย นิสุเลสมา สวัสดีครับบูสวัสดีฮะ ไม่ได้วิ่งฮะมึงจะเดินไปเดินกลับ สวิตสวิตดีมเฮียอะไรไม่นอน เสียงมึงนี่สั่นสะท้านสุดยอดเลยแต่เสียงโอ้โห ไม่ เราจะไม่ยุ่ง เราจะไม่ไปเอ้ยเราจะไปสิ อ่านี่ได้เก้า อันนี้ได้หก ข่วย เราครูจะผมไม่ได้หรอกว่าผมเก่งเกินไปเข้าใจปะ แม่งเฮ้ยดีว่ะทำนี่มันเลือดเฮ้ยไอ stamina เต็ม โอ้โหเฮีย Run for it man run for it เฮ้ยแต่มันเร็วขึ้นป่าวะ เพราะว่าผมว่าถ้าผมทำอันนี้ต่ออีกอะมันตามผมทันแน่นอน ตอนนี้เราหนีก่อน attention เดี๋ยวค่อยอ่านนะครับผม โอ้โห โอ้โห ไม่ ไม่ โอ้โห เยี่ยมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปแล้ว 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 ชิบหายแล้ว ห้องตันดิ เสียงสั่นสะท้านจากด้านหลัง ตั้งแต่ช่วงตูด โอ้ไม่นะ โอ้ไม่นะ เราจะทำอย่างนี้ไม่ได้นะครับคุณครู ครูจะตีผมอย่างนี้ไม่ได้ อะไรอ๋อ มาสิมาใกล้ๆสิ มาดิ มา มา ไปแดก
No drinking drinks in the halls.
ผมไม่ได้แดกครับผมไม่ได้แดกผมไม่ได้แดกน้ำ ไม่ได้แดกหรอกไอ้คุยเหี้ยนะฮะเรา พอยื้อความตายได้สักระยะนะตอนนี้ เยี่ยม ผมว่าเราชนะว่ะจริง เราชนะได้ฮะเราสามารถชนะได้แต่ต้อง somehow โอ้ยโหเหี้ย
Detention for you.
เฮ้ย
When will you learn?
เฮ้ย เฮ้ย อย่าบอกนะว่าอยู่ใกล้ๆอ่ะเออไม่ครับผมขอโทษอ้า เหี้ย
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning. That's me.
ไอ้ นี่ผมไม่ผ่านเลยอ่ะ เป็นยังไงบ้างครับเกม Baldi's Basics in Education and Learning นะฮะผมถ้าชอบเกมนี้นะฮะหรืออยากจะให้ผมเล่นเกม แนวปริศนาอะไรอย่างอื่นก็ ไลค์ไว้นะฮะติดตามไว้นะครับผมมันจะมีเกมแปลกๆมาเล่นเรื่อยๆนะครับผม และเกมโปรเจกต์หลักในช่องผมอีกตั้งเยอะแยะนะครับผม สำหรับตอนนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย พวกกูเหนื่อย